นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งกล่องควบคุมตัวนี้ไปแล้วนะครับ แต่ไม่เข้าใจว่าต่อสายยังไง นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นจะพามาดูภายในตู้นะครับ จะมีจุดต่อสายไฟหลักๆทั้งหมดสามจุดนะครับ จุดแรกนะครับแบตเตอรี่อันนี้สำหรับต่อแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ตั้งแต่ ห้า แอมป์จนถึง หนึ่งร้อย แอมป์ นะครับ ถัดมาจะเป็นช่องต่อ terminal นะครับ ก็ตามตัวเลยครับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้านะครับ ช่องนี้ต่อเข้ากับกล่อง control ปั๊ม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูของจริงกันนะครับ อันนี้คือระบบเดิมที่ลูกค้าใช้งานอยู่ อันนี้คือเป็นไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ ต่อไว้ด้านนอกนะครับ ซึ่งระบบ ใช้กับปั๊มน้ำการต่อแผงก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่คือระบบเดิมที่เราใช้งานอยู่ปั๊มน้ำ อ่ะนะครับ หากจะทำการต่อเข้ากับกล่องควบคุมทำอย่างไรนะครับ ในที่นี้ผมจะทำการตั้งกล้องให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้คือสายที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ด้านนอกนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบถอดได้นะครับ เราทำการถอดสายแผงโซลาร์เซลล์ออก นะครับ นำมาต่อเข้ากับ ช่องต่อแผงโซลาร์เซลล์ที่เขียนไว้นะครับ ว่าสำหรับต่อแผงโซลาร์เซลล์แต่ในที่นี้ผมจะทำการเป็น ต่อเข้าขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ ไว้เพื่อให้ง่ายนี่นะครับ แผงโซลาร์เซลล์เข้า จากนั้น terminal ที่บอก ตำแหน่งต่อเข้ากับกล่อง control เดิมนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับ เราก็จะทำสายแบบนี้ไปเสียบเข้ากับกล่องได้เลย นะครับเราก็เสียบตามนี้ อ่ะนะครับ เมื่อต่อสายเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือสายพ่วง มาเข้ากับกล่อง control เดิมนี่นะครับ ต่อเข้ากล่อง control เดิม ทีนี้ในการเลือกใช้งานนะครับ เราจะมาเลือกที่ตัวคัทเอาท์สามทาง นะครับหนึ่งสับซ้ายชาร์จแบต สองสับขวาปั๊มน้ำนะครับ ถ้าเราปั๊มน้ำ นะครับ ไฟจะจ่ายออกมาเข้าที่ตัว control ปั๊ม นะครับ ปั๊มก็จะทำงานตามเดิม หากเราไม่ต้องการใช้ปั๊มแล้วนะครับ เราสามารถปิด ปิดคือเอาไว้ตรงกลางนะครับ ในตอนนี้ ปั๊มน้ำจะไม่ทำงาน ระบบชาร์จแบตก็จะไม่ทำงาน หากเราต้องการจะชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เราต่อแบตเตอรี่เรียบร้อย เราเปิดเบรกเกอร์ขึ้น นะครับทำการสับคัทเอาท์มาทางซ้ายมือฝั่งนี่นะครับ จะเป็นการชาร์จแบต สถานะการชาร์จนะครับ ไฟชาร์จจะเข้าตอนนี้แบตเตอรี่เต็มนะครับ ไฟจะขึ้นสีเขียว นะครับ หากเราต้องการอยากจะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เราก็เปิดสวิตช์อินเวอร์เตอร์ นี่ครับ จากนั้นเราก็นำปลั๊กพ่วงเข้ามาเสียบตรงนี้ เราสามารถใช้ไฟ ใช้ไฟใช้พัดลมชาร์จมือถือนะครับ หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่กำลังวัตต์ไม่สูงมากได้นะครับ หรือสำหรับลูกค้าที่ อ่า สั่งตู้นี้ไปใช้งานแต่ยังไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถใช้งานในโหมดไร้แบตเตอรี่ได้นะครับ แต่กำลังวัตต์ที่ใช้งานจะได้น้อยกว่าต่อผ่านแบตเตอรี่นะครับ สามารถใช้งานกับพัดลมนี่นะครับ สามารถใช้ไฟตรงจากแผงนะครับ อันนี้คือปลั๊กพัดลม แล้วก็ เปิดพัดลมก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ในตอนกลางวันสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีแบตนะครับ ก็สามารถใช้งาน โดยไม่มีแบตเตอรี่ได้ นะครับ หากมีแบตเตอรี่นะครับ เราก็จะสามารถชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วย นะครับ ทีนี้ถ้าเราปั๊มน้ำเราจะสามารถใช้ไฟได้หรือไม่นะครับ เราสับสวิตช์มาปั๊มน้ำ นะครับ พัดลมก็ยังคงทำงานได้นะครับ เนื่องจากใช้ไฟจากแบตเตอรี่ที่เราทำการชาร์จไว้แล้วนะครับ ดังนั้นก็จะสามารถใช้งานได้ทั้งปั๊มน้ำและใช้ไฟนะครับ นะครับ จนกว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เรา ชาร์จเก็บพลังงานไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ เมื่อเลิกใช้ปั๊มเราก็สับสวิตช์มาชาร์จแบต นะครับ ไฟชาร์จก็จะติดตามนี้ครับ